อยากจะมีระบบนับถอยหลังนะครับหรือเขาดาวให้มันดูง่ายๆครับว่างานนี้เนี่ยมันจะต้องทำภายในอีก 1 เดือน 2 วันแบบนี้เนี่ยทำยังไงครับวันนี้ครับผมมีสูตรง่ายๆครับเราจะมาทำตัวเขาดาวข้างหลังแบบนี้และวิธีการก็ง่ายมากนะครับโดยเราสามารถใช้สูตร date diff ได้นะครับโดยสูตรนี้เนี่ยจะใช้หาความแตกต่างกันของวัน 2 วันนะครับและวันแรกที่เราต้องการหาก็คือวันนี้นะครับแล้วเราก็เอามาเทียบกับวันที่เป็น due date นั่นเองและถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ระยะห่างเป็นเดือนนะครับให้เราใส่ตัว m ข้างหลังแบบนี้นะครับสูตรเนี่ยก็จะบอกเลยครับว่าระยะห่างของวันนี้นะครับกับวันที่เป็น due date เนี่ยมันห่างกันกี่เดือนกันแน่ เราก็อยากจะได้คำว่าเดือนนะครับให้เราใช้เครื่องหมาย and นะครับต่อกับเดือนแบบนี้นะครับเราก็จะรู้แล้วนะครับว่าตัวเลขนี้เนี่ยมันเป็นตัวเลขของเดือนนั่นเองครับหลังจากได้เดือนแล้วนะครับเราก็อยากจะได้วันด้วยนะครับเราก็ใช้เครื่องหมาย and อีกนะครับแล้วก็ใส่สูตร date diff เหมือนเดิมได้เลยนะครับโดยคราวนี้ครับข้างหลังจะใช้คำว่า md นะครับเราก็จะได้ค่าของวันนะครับหลังจากที่ลบด้วยเดือนที่เต็มเดือนไปแล้วนะครับผมก็จะใส่แบบนี้ครับแล้วก็ต่อด้วยคำว่าวันได้เลยครับก็จะได้เดือนและวันมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องการดึงยาวสุดลงไปข้างล่างนะครับผมจะทำการเปลี่ยนสูตรให้เป็นแบบนี้นะครับจะทำให้เวลาที่เรามีการเช็ค tick box ข้างหน้านะครับตัวเลขตรงนี้เนี่ยก็จะหายไปด้วยนั่นเองแค่นี้ครับกด enter ไปได้เลยแล้วก็ดึงยาวลงมาข้างล่างครับแค่นี้เป็นอันเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดว่าเรามีงานใหม่เกิดขึ้นนะครับวันนับถอยหลังก็จะขึ้นมาแบบอัตโนมัติเลยเราก็จะรู้ทันทีครับว่างานที่เรายังไม่ได้ทำเนี่ยเหลืออีกกี่วันบ้างนะครับถึงจะถึงวันที่เราต้องส่งงานนั่นเอง